สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ 5 checklist ที่จำเป็นสำหรับคนที่เดินทางมาถึงญี่ปุ่นแล้วจะต้องทำอะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางมาเรียนต่อในระยะยาวนะครับ หรือว่ามาทำงานอะไรงี้ก็ดีนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอันแรกก็คือเรื่องของการกักตัวนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ปกติ 100% แต่ว่าการกักตัวเนี่ยก็แบบว่าอาจจะไม่ได้ฟันธงได้ 100% ว่าจะเหมือนแบบนี้ไปตลอดจนจบปีนี้เลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เขาก็พิจารณาถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วย ในเรื่องของสถานการณ์ของแต่ละประเทศด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีการลดช่วงระยะเวลาอย่างเช่นการกักตัว 14 วัน หรือการกักตัว 10 วัน การกักตัวที่โรงแรมหรือเป็นการกักตัวที่บ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับสำหรับคนที่มี re-entry หรือว่าอย่างหนุ่ยเองเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่แล้ว แล้วก็มี re-entry อยู่แล้ว เดินทางไปที่ไทยกักตัว แล้วก็กลับมาที่ญี่ปุ่นก็ต้องกักตัว แต่ว่าหนุ่ยอาจจะไม่ต้องไปจองโรงแรมอะไรในการกักตัว หนุ่ยสามารถที่จะเดินทางกลับมากักตัวที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ แต่ว่าสำหรับคนที่มาใหม่เลยนะครับ ก็อาจจะต้องมีการจองโรงแรมไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับการกักตัวทั้งหมด 14 วัน หรือว่าในอนาคตอาจจะลดไปจากนั้นนะครับ แล้วก็ เวลาจบการกักตัวการทำ quarantine แล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็จะ อาจจะต้องมีการใช้ระบบขนส่งส่วนตัวนะครับ เช่นเช่ารถเช่าอะไรประมาณนี้ในการที่จะเดินทางไปที่อื่นๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้หนุ่ยยังไม่แน่ใจนะครับ อาจจะต้องไปเช็คในตอนนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันที่จริงแล้วกักตัวเสร็จปุ๊บมันก็น่าจะใช้รถสาธารณะได้แล้วมั้ยนะน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านะครับ อันที่2นะครับก็คือติดต่อการใช้พวกบริการสาธารณูปโภคต่างๆนะครับที่บริเวณที่อยู่อาศัยของเรานะครับ ถ้าเป็นหอนักศึกษาก็อาจจะมีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรต่างๆติดมาที่กับห้องแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปเช่าอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าหากว่าอยู่อพาร์ตเมนต์ข้างนอกเนี่ยก็อาจจะมีความลำบากนิดนึงนะครับ ก็ยังนอกจากจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่เราอาจจะต้องไปหาเพิ่มเติมแล้วก็จะมีพวก ติดต่อบริษัทน้ำไฟแก๊สอะไรต่างๆใช่ไหมครับ รวมถึงสมัครอินเทอร์เน็ตด้วยสำหรับสาธารณูปโภคนะครับ ก็สามารถทำล่วงหน้าได้ 1-2 วัน แต่ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะใช้เวลานานมากนะครับ เป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนเลยด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ควรที่จะดำเนินการต่างๆไว้เนิ่นๆ หรือว่า ถ้าเป็นไปได้เข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะต้องไปอยู่ในหอพักนักศึกษาอะไรต่างๆก่อนนะครับ น่าจะสะดวกมากกว่า อย่างหนุ่ยเนี่ยตอนที่ย้ายมาที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก็จะเป็นช่วงโควิดพอดีเหมือนกันนะครับ คราวนี้เนี่ยหนุ่ยก็ต้องติดต่อน้ำไฟแก๊สอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็สามารถที่จะติดต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ ถามว่าใช้เวลานานไหมก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณแบบ2 สัปดาห์ถึงเดือนหนึ่งอะไรประมาณนั้นเลย น่าจะประมาณเดือนหนึ่งอะกว่าที่จะกระบวนการทั้งหมดจะเสร็จสิ้นนะ ซึ่งมันก็ทำให้หนุ่ยเนี่ยจะต้องใช้ช่วงแรกจะต้องใช้ซิมอินเทอร์เน็ตในการที่จะเข้าไปเรียนอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แบบว่าเพราะว่าช่วงนั้นก็เริ่มมีเป็นเรียนออนไลน์แล้วนะ อันต่อมานะครับก็ เขาบอกว่าตอนทำสัญญาเช่าบ้านเนี่ยทั่วไปจะต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับ ซึ่งในกรณีที่ผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่าตามระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย หรือทำข้าวของภายในห้องเสียหายแล้วไม่จ่ายค่าซ่อมแซมเจ้าบ้านก็จะไปเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆจากผู้ค้ำประกันนะครับหรือว่าหากไม่สามารถหาผู้ค้ำประกันได้สามารถใช้บริษัทค้ำประกันนะครับโดยบริษัทค้ำประกันเนี่ยอาจจะต้องมีการคัดเลือกหรือว่าตรวจสอบประวัติของผู้เช่าในเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็การทิ้งขยะนะครับก็จะค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับบางเขตอาจจะต้องซื้อถุงขยะที่ทางเขตระบุไว้เพื่อที่จะทิ้งนะครับจำแนกออกเป็นถุงขยะเผาได้เผาไม่ได้รีไซเคิลอะไรต่างๆนะครับซึ่งถุงต่างๆเหล่านั้นก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับแล้วก็จัดทิ้งตามวันที่เขากำหนดเพื่อที่จะไม่ได้ก่อความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นที่อยู่อาศัยในบริเวณเดียวกันนะครับอันที่3นะครับก็คือทำเรื่องแจ้งย้ายเข้าที่เทศบาลหรือว่าเขตนะครับลงทะเบียนที่อยู่อาศัยแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็บัตรประกันสุขภาพด้วยครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ควรที่จะทำทันทีนะครับหลังจากที่เดินทางมาถึงที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วอย่าทิ้งระยะไว้ยาวนะครับอย่างตอนนั้นอันที่จริงแล้วหนุ่ยมาในสภาวะปกติเนี่ยอันที่จริงแล้วก็ควรที่จะเดินทางไปที่เขตทันทีนะครับแต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่ว่าเราก็ยังไม่รู้อะไรมากนะเราก็เดินทาง เขาเรียกว่าอะไรอะมาถึงปุ๊บเราก็ไปหาอาจารย์ไปอะไรเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็ได้ไซริวการ์ดอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันที่จริงแล้วก็ต้องไปติดต่อที่เขตเพื่อที่จะไปประสานงานว่าโอเคตอนนี้เรามาอยู่อาศัยที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็ต้องเขียนเหมือนเป็นการย้ายเข้าเขาก็จะมีการ สกรีนที่หลังบัตรของเรานะครับหลัง Resident Card ของเรานะว่า ตอนนี้เราพำนักอยู่ที่นี่จริงๆนะมีเอกสารอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เอกสารยืนยันนะครับในการทำเรื่องก็จะมีบัตร Resident Card แล้วก็ Passport นะครับ นอกจากนี้นะครับในที่ตรง Ward Office หรือว่าเขตตรงนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่ทำเรื่องของประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับซึ่งอันนี้มันก็มีความสำคัญมากๆนะครับหากเกิดอุบัติเหตุอะไรเราก็สามารถที่จะ ใช้ตัวนี้เนี่ยในการช่วยเหลือเราได้นะครับอย่างเช่น ทางรัฐบาลจ่าย 70% ในส่วนของตัวเราจ่าย 30% นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังจะมีในส่วนของการประกันประเภทต่างๆของนักศึกษาที่ควรพิจารณานะครับที่มหาวิทยาลัยของหน่วยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับอย่างที่ Tokyo Tech เนี่ยเขาก็จะเรียกในระบบที่เรียกว่ากักเกนไซกักเกนไปนะครับซึ่งเป็นเหมือนระบบประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลสำหรับนักศึกษาที่ศึกษาต่อหรือว่าทำวิจัยนะครับในมหาวิทยาลัยอันนี้ก็ต้องศึกษาตามระบบของมหาวิทยาลัยแต่ละที่ละกันหน่วยคิดว่ามันน่าจะมีอยู่นะครับในส่วนตรงนี้ อันต่อมานะครับอันที่4ก็คือการทำธุรกรรมต่างๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเปิดบัญชีธนาคารนะครับสำหรับนักเรียนทุนมหาวิทยาลัยอาจจะเป็นผู้ที่จะดำเนินการในเรื่องของการเปิดบัญชีให้ใช่ครับคือตอนหนุ่ยเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีแบบส่วนออฟฟิศเขาไม่ใช่ออฟฟิศสิแต่ว่าเขาเหมือนมีโซนเลยในช่วงแรกๆตอนนั้นนะครับว่าให้เราเนี่ยไปเปิดบัญชีนะไปกรอกเอกสารนะก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับว่าจะต้องกรอกอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็ ทำการ เซ็นชื่อนะครับแต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะใช้เหมือนเป็นตราประทับใช่ไหมครับเป็นตราประทับแต่ว่าในบางเคสอย่างเคสของหนุ่ยเนี่ยหนุ่ยก็ยังไม่เคยทำตัวตราประทับตรงนั้นนะครับก็จะเหมือนกับว่าเราก็จะใช้ในการเซ็นเอาอะไรอย่างงี้อันที่จริงแล้วเนี่ยก็อาจจะมีขายด้วยนะครับถ้าหากว่าใคร เขาเรียกว่าอะไรอะ ใครมีไอ้ตัวตราประทับตัวนี้ไว้เนี่ยมันก็น่าจะสะดวกดีนะครับสำหรับการทำธุรกรรมอะไรต่างๆในประเทศญี่ปุ่นเนาะ ซึ่งก็คิดว่ามันอาจจะแบบว่า ไม่ได้หมดไปในเร็วๆนี้นะครับคืออันที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเหมือนลดการใช้ไอ้ตัวตราปั๊มนี้ลงไปอะที่เท่าที่หนุ่ยเคยอ่านเจอนะครับแต่ว่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าในปัจจุบันนี้ในหลายๆธนาคารหรือว่าในการทำธุรกรรมหลายๆที่เขาก็ยังให้ใช้ตัวตราปั๊มนี้อยู่อย่างเยอะอยู่เหมือนกันแต่ในฐานะคนต่างชาติอย่างเราอย่างเงี้ยที่เราไม่มีเราก็สามารถที่จะเซ็นได้นะครับ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นข้อมูลในหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานพิเศษสำหรับใครที่อยากจะทำนะครับก็สำหรับนักเรียนต่างชาตินะครับในช่วงเปิดเทอมสามารถทำได้ไม่เกิน28ชั่วโมงต่อหรือว่าไม่เขาเรียกว่าอะไร28ชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือว่าไม่เกิน8ชั่วโมงต่อวันนะครับแล้วก็ในช่วงปิดเทอมทำได้มากสุด40ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับการทำงานนั้นอนุญาตให้ทำนอกเหนือจากที่ได้รับอนุญาตตามสถานภาพนะครับซึ่ง อันนี้ก็คือเราจะต้องมี permission หลังบัตร resident card ก่อนนะครับถึงว่าจะไปทำดำเนินการเรื่องอะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็อันที่จริงแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ที่บริเวณตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็คือเวลาเขาจะให้บัตร resident card เรามาก็อาจจะบอกเขาก่อนว่าเอ้ยขอ permission ในการทำ part time job ได้ด้วยไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะทำดำเนินการให้เราครับประมาณนั้นก็จะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามา คือถ้าเราขอที่สนามบินตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนี่ยมันก็จะง่ายแต่ว่าถ้าหากว่ามาขอที่หลังเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่า มันใช้เวลานานแล้วก็อาจจะขั้นตอนมันมีความซับซ้อนมากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองศึกษาดูนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น checklist นะครับถ้าหากว่าท่านใดที่เดินทางเข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในช่วงนี้ด้วยเนี่ยก็จะมีต่างๆเหล่านี้ประมาณนี้นะครับในช่วงแรกโอเคแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ